วันนี้ฉันจะให้อาหารปลาดีกว่า เอาเอาไอ้ช่วยด้วยฉันตกในน้ำเอ๊ะ
แพนด้าเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
ฉันมองฉันนั่งมองดูต้นไผ่ที่อันสุดสวยของฉันอยู่เนี่ย
เธอน่ะเห็นบันนี่บ้างไหม ฉันไปหาที่บ้านแล้วไม่เจอ
ไม่เห็นเลยอ่ะไปหาที่บ้านไม่เจอเลยเหรอ
ใช่
เพราะงั้นเราไปหาที่สวนดอกไม้กันไหม
ไปดูกันสิ
ไป อ่าที่สวนดอกไม้ก็ไม่อยู่อ่ะมิซา
ฉันคิดว่า บันนี่น่าจะอยู่ในบ่อน้ำนะ เธอลองไปดูสิแพนด้า
โอเคได้เลยมันก็คงไปที่ที่เดียวแหละเนาะ
ใช่
เอานี่ไงมิซาบันนี่จมน้ำอยู่
แพนด้า เธอรีบช่วยบันนี่เร็ว
โอเคบันนี่บันนี่ขึ้นมา
แพนด้า เธอช่วยบันนี่เร็ว บันนี่สลบอยู่
ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยบันนี่ให้ อ่ะวันนี้วันนี้ฟื้นแล้ว
บันนี่ ทำไมเธอถึงจมน้ำล่ะ
ฉันกำลังจะให้อาหารปลาอยู่ และฉันก็ตกในน้ำไปเลย ฉันก็สลบ
โอเคแต่คราวหลังต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะ
โอเค ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ วิลล่าแฮนด้า
ไม่เป็นไรบันนี่
ไม่เป็นไรบันนี่
กลับบ้านกันเถอะ
โอเค